เย่สวัสดี ร่ำรวยร่ำรวย
ของมาเอาของมา
ดูพอพวกไอเนี่ยข้างบนมันพวกแร่กับยาไม่ต้องสนใจ
เรียกบอสมาดิ
ฮะ
เรียกบอสมาดิ
วันลูกอะไร
ตาเลย
ลูกตาจะเล่นลูกตาก่อนเหรอ อะเดี๋ยว เดี๋ยวน้องไม้
เฮ้ย
ก็กูลืมกดบัฟจริงๆด้วยช่างมัน เหี้ยแล้วเนี่ยติดแล้ววะไม่รู้
โอ้ยตายเลยเหี้ยของดอกสามโก
ไม่ ไอเอากระทูลู
ไอ้เหี้ยไม่ยังไม่มีอะไรเลยด้วย
อืม
ที่ดึงหก
ต้องไปหาเจมมาว่ะ กูไม่มีไม่พอเหมือนกัน โชว์
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ลาม อ้าฮ่าฮ่า
เนี่ยมันติดอะไรอย่างเงี้ยตรง แล้วต้องปรับตรงที่ตรงนี้ซะหน่อยละ
อะไรนะ
เรียกเลยนะ
เออมีเหรอ
มีดิ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง ขึ้นกัน เออเรียกเลย
Let's go อยู่ไหนวะสัตว์ Eater of World Awaken Awoken มันดูเบาๆอย่างว่าหรือว่าบอทเอ็กมันอึดเกินไปโอ้ยิงได้ด้วยไอสัตว์เกินคาดเลยเฮีย
โอ้เจี๊ย
มามาทวิตเร็วจะตาย เย้ยบอส มาสเตอร์มันโหดขึ้น ไม่ตายแล้ว ลบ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  อ้า
วางกับดักกัน
วางด้วยวางด้วยวางด้วยไหนวะข้างหน้ากู ไม่เชื่อวางหน่อยปะ
หมดแล้ว
นี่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 ข้างๆเดินไถไปเลยแปดสิบอันตกอยู่นั่นอ่ะ
แม่
เดินถ่ายไปดิเนี่ย texture มันทับกับไอ้ที่มันหยุดหล่นที่พื้นอ่ะ
จะหมดแล้วนะ
เรียกกันนะ
เออมาแล้ว
นี่ว้าว ว่ะเจ็บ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 
อย่างไรก็ใช้ระเบิด
กูจะโปรยหนามนี่ไปเรื่อยๆ เฮ้ย
โอ้โหโอ้
เอาเรื่องเอาเรื่อง
โห
เหี้ย
อย่ามีเต้
โอ้ยเหี้ยพุ่งได้ด้วยสัตว์ เอ้า
เฮ้ยตาย
ยาไม่เต้เหรอ
หนามข้างบนอ่ะหนามข้างบน
ไม่ทำงานแล้วว่ะ
แปลว่าข้างล่างน่าจะดีสุดแล้วล่ะ
วางที่พื้นกับอุ้ยเฮ้ยมันปีนถึงชั้นสามว่ะอะไรกัน ไอ้เหี้ย
โอ้แร่เพียบเลยข้างล่างโอเค
ไอ้ ระเบิดหัวแม่งนะ
กูรับไปกูรับไป
เฮ้ยกูมันไม่ตายว่ะหนามน้อยไปเหรอ
หนามต้องต้องมีอีกอ่ะ
หมดแล้วอ่ะ
รอก่อนรอก่อน ถ้าธรรมดาระเบิดโยนโยนมาได้
โอ้ยเจ็บ สัตว์มันต้องรีบสวิตช์กูละเดี๋ยวกูตาย
เร็วเร็ว อยู่
จุกอยู่จุกอยู่ ทำจุกกิ่ง ไอ้เหี้ยตัวเสือกมา
โอ้โหทีเดียวตาย
ซื้อกระสุนละอ้าว สัตว์น่าหีจริง เฮ้ยนี่ไง ธนูเจสเตอร์น่าใช้กับนี่ได้ผล อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บ
ตอนนึงกำลังไป
เจ็บ
เพิ่งตายเพิ่งตาย
มันแยกมาสองตัวไปแล้วอ่ะเฮียสามตัวเลยเหรอ
ไปตัดครึ่งมันอะ
ถ้าแต่ตัวยาวๆด้วยสัตว์ไม่สั้นๆเลย เฮ้ยเฮ้ยหลบ เคสเต็ปจุกนี่มันอะไรกัน ไหนจริงเลยจะตายแล้วว่ะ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 
ใครจะตาย
กูเนี่ยจะตายแล้วว่ะ
เรื่องนึงหยุดถึงเขตขอรับละ
โอเคงั้นคง
ไม่ไม่
ขอรับแหละ โอ้ยกระสุนความหวังไอ้เหี้ยดูกูปางตายมากเลย มันนากูก็รีอยู่
เออเออ
มันมึงจะมาถึงตายไม่ได้นะ ใจเดียว โอ้ย ปืนกูหมดแล้วอ่ะสัตว์
เปิด
ท้ายบ้าง
โอ้มันเหลือมันเหลือนิดเดียวแล้วตัวมันเหลือแค่เนี้ย
เดี๋ยวป้องท้ายต้องป้องท้าย ไอ้เหี้ยกูโดนครับตีตายสัตว์ อืมชีเน่
ว้าว
Amazing อ่าเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงกลับบ้านดีกว่าปะ หมดแล้วมั้ง
เป็นหนึ่งกู แบรนเนอร์ของวางแม่งกัน โอ้ยมาอีกแก้ว ไปกลับเถอะ
อืม เรียกเลย ลืมซื้อกระสุนมาฝากแล้วนะ สู่สมรภูมิ
เฮ้ยเหี้ย ติดกำแพง
ทิศกำแพง อืมแต่ตายไว้โง่ ไม่กูทิ้งไว้ตรงนี้ มาเก็บเอาล่ะ
อ๋อเวสไอ้สัตว์มันมามันมาพักที่นี่ไอ้เหี้ย
ตรงไหน ฮะเดี๋ยวไอ้มันไม่มีเก้าอี้ไม่ใช่หรอไอ้สัตว์มึงทำ
มันมาพักที่อะไรตรงนี้
<laughs>
มันไม่ใช่ที่นอนของมึง มึงปักท็อตข้างบนให้หน่อยเดี๋ยว
ทัดแหละ
ท็อตให้มันสว่างเลย
ได้ดิวะ
โอเคประมาณนี้แหละมา พร้อมหรือยังจ๊ะ
ได้หมด
ครับคุยกับมัน
โยนได้ไหม แบบกูตายไปเลยอย่างเงี้ย
โอเค
<laughs> ครับ
ไม่เดี๋ยวกูจะตายแน่เลย
เข้าใจความรู้สึกกูหรือยังวะไอการโดนมันไล่น่ะ ไอ้เหี้ย ลูกเซิร์ฟมันสบายจังไวะไอ้เหี้ย
แขนมัน
เอาตามกูนี่
ตามกูไหมอ่ะ
ตามกูไอ้สัตว์
<laughs>
เจ็บไหม
โอ้โอ้
<laughs> ผมไม่ใช่หัวเซิร์ฟมะเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟไม่เซิร์ฟกูก็ตามกูเซิร์ฟไอ้ไม้ก็ตามกูไอ้สัตว์เลย
มันตาม ตามกูแข็งแกร่ง เฮ้ย
เอา
มือจะแตกแล้วเพื่อนมือจะแตกแล้ว
อัดหัวอยู่อัดหัวอยู่
ระวังระวัง เดี๋ยวมันเล็งกูแล้วมันเล็งกูแล้ว
นั่นแหละถูกต้องมึงควรเล็งเจ้าของเซิร์ฟ
เฮ้ยมันมันเหมือนจะเล็งกูหรือมึงเล็งมึงวะน่ะ
แรงมึงแรงมึง เล็งมึงเหรอวะอ๋อถูกละ
<chuckles> เออเล็งใครวะเนี่ยสรุป <chuckles>
สัตว์ปั่นกูปั่นกูไม่เล็งมึงแล้วล่ะ <laughs> ชัดเจนมากป่ะ
มัน ไอ้เหี้ยน่าเศร้าที่
จุดมุ่งหมายชัดเจนมากไอ้เหี้ย แต่อารมณ์แน่แน่สัตว์
<chuckles> น่าเศร้า
ปั่นใส่กูไอ้เหี้ย
มึงแม่งน่าเศร้าอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จอก
กินเลือดก่อน
โชะ
เออ
อ่ะลิลิกปะ
เปิด ทิ้ง
ว่าไอ้เหี้ยได้โซฟาด้วยสัตว์
มึงได้อะไรมาบ้าง
โซฟาสตรีมเมอร์ครับ <laughs> กลับวันนี้
มึงได้อะไรมา อันเดิมเหรอ
แต่ไม่มี buff เลยเลย
กูได้หัวกระโดกมาเพื่อน
จอกนะกูมีโต๊ะสตรีมเมอร์เลยนะเว้ย
ไม่เท่เลย